ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกับช่องสวนเกษตรนายชูนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ คอกใหม่นะครับผมก็ได้เลิกเอาวัว มาอยู่แล้วนะครับผมก็ ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็จะมีตะข่ายเขียวนะครับผม เพิ่มตะข่ายเขียวเข้ามาผมเป็น ทำเป็นมุ้งนะครับผม มาช่วยกันไม่ให้พวก แมงวีแมงวันยุงนะครับผม หรือพวกสัตว์ ต่างๆนะครับผมมา กัดมารบกวนวัวนะครับผมแต่ว่ามันก็เข้ามาได้อยู่ครับนิดหน่อยครับผมแต่ว่ามันช่วยได้เยอะมากเลยนะครับผม ก็ขนาดเรา นอนอยู่ในบ้านเรายังบ้านเรายังมิดชิดนะครับผมขนาดบ้านเรามิดชิดยุงก็ยังเข้าบ้านเราได้นะครับเราก็ยังต้องมีมุ้งมียากันยุง นะครับผม ก็ เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ก็เหมือนกันนะครับผมก็อยากจะอยู่ สบายนะครับผมสามตัวผู้สองตัวนะครับผม ว่าไงน้อง เนี่ยมันดื้ออย่างนี้นะครับ ไอ้เจ้าเนี่ยแต่เล่นกับเขาบ่อยๆนะครับผมเล่นเบาๆเกาให้เขานะเขาจะได้สนิทคุ้นชินกับเรานะครับผมเขาจะได้ไม่ดื้อนะครับผม อันนี้ก็ยามนะครับผม ยามเฝ้า ยามก็ขยันบ้างขี้เกียจบ้างนะครับผม ยามชอบ ขี่รถซาเล้งครับขี้เกียจเดิน เลี้ยงตามกำลังนะครับผมก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับผมทำงานด้วยเลี้ยงวัวด้วยทำนาด้วยนะครับผมทำสวนปลูกผัก อยู่ กันสองคนกับแม่นะครับผมก็ค่อยๆทำค่อยๆสร้างไปนะครับผม อนาคตไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมเผื่อ งานเขาเลิกจ้างเราเราก็ยังมีทางนี้รองรับอยู่นะครับผมก็ แบ่งแบ่งเวลาจัดสรรเวลาทำนะครับผม ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผมไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นเลยนะครับผมก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่ ติดตามรับชมช่องสวนเกษตรนายชูนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสวนเกษตรนายชูด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ